สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ วันนี้ พาป้ากับหลานเดินออกกำลังกายนะครับ
ทำไมคนมาเนี่ยเยอะไอ้มันพอดีจะก็จะมาเลยเยอะ ไอ้กินจะตอกไอ้สัตว์จี้ตุ๊กเทียนนี่ฮะถูกไหมวะ เออไม่
น้ามานี่เลย
อยู่ในวะที่ไหนก็ไม่ก็ดู
มาแล้วมา
โอ้ย
มาแล้วครับ ก็พาเดินเล่นนะครับ อาบน้ำเสร็จ
ที่ไหน
ไปทางนู้นเลย
เฮ้ยเดินไปทางนู้น โอ้ย
นี่มานี่นี่ มันกินกล้วย
เหลือสองลูก
โอ้ย
นี่ครับมา สวัสดีสวัสดีมาสวัสดี ท่านพระพิฆเนศเลย นี่มาตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น เบรกโล เออโลบอกว่าเบรกอะ <laughs> มั่ว
อันจีดู อันจีดู
เอานี่
ดูมันดูดู
ดู
ดูมันดูดู
ดู
ดูมันดู
ดูบนปะอะ ด้วยด้วยที่ป้าก่อน
ครับมาสวัสดีท่าน พระพิฆเนศนะครับ เจ้าแห่ง ความสำเร็จนะครับ สวัสดีเลยด้าไอ้ดาก็สวัสดีนะครับนู่นไอ้ด้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับสวัสดีเลย ดาสวัสดี
นี่ดาวหุ่นเลย
ดาคอนใหม่นะครับ เร็ว ไป
เอามา
นี่มานี่นี่ มานี่มา
เดินที่ตัว
ดาปลาน้องควานนะครับเดินมั่วเลย
โอ้ย เดินที่ไหนจ้ะ
ดานำเลยนะครับไป สงสัยหิว ดามานี่เลยดาดาดา ดา
ไอ้ตามมาบอก
กินใบไม้ มากินหญ้าแถวนี้ก็ได้ ก็ออกวะ
ก็เราอะ
<laughs> น้องบานน้องควานหมดนะ โอ้น้องควานนี่
เอาเลยเออ
ไม่
ไอ้ยืนมันก็
ไอ้กูที่นาทีแล้วมูที่เลยฮะ เอานี่
ไม่ใช่วิทยโยคะเลยเนาะ
เข้าต้นไม้นะครับไม่เกาะเกี่ยวออกนะครับ
เอา
กินอยู่นี่ก่อนแหละ
เป็น
ชอบมากๆเลยนะครับน้องด้า นี่ สนุกไหม
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
น้องยูโรบอกว่าชอบนะครับ
คุณแม่
นั้นป้าทองเงินอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับคุณป้าทอง
เอาแบบ
น้องไอด้าสงสัยจะชอบยานี้มากๆนะครับ
เดินหน้าเข้าไปกับใจอ้าว
เชือกใหญ่ก็จะเป็นน้องดอลล่าร์นะครับขี่ป้าทองเงินนะครับส่วน น้องไอด้าจะเป็นน้องยูโรนะครับ
เยอะ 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 เยอะ
อากาศเย็นๆนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ พาป้ากับหลานนะครับ มาเดินเล่นนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว
เพื่อนลูกน้องมึงอยู่เหรอ
<laughs> นี่มาแล้วครับ น้องดำก็มาด้วยนะครับ นี่ มาของแม่ควานนะครับ มาแล้วพาน้อง
สวัสดี
ดำมาด้วยนะครับ
ทางชั้นบนสูงไม่ได้
กินต้นไม้ก่อนลูก กินต้นไม้ ระวังกินต้นไม้ก่อนนะ เอากินต้นไม้ก่อน <laughs> เอา หิว หิว หิวต้นไม้นะครับ
โอ้ ค่อยๆ
ใส่หิวนะครับ หิวหญ้านะ หญ้าอ่อนนะครับ
นี่ยกไว้แค่ครึ่งลูก
อ๋อ มองหาป้าทองเงินแล้ว น้องไอ้ดำ <laughs> เกาะไว้ เกาะไว้ ก็หักท่อเขาลูกนะ ท่อเขานะ มา มา มานี่เร็ว มานี่มา เกาะมานี่ลูก
โอ้ ไปขึ้นนมเขาแล้วนะ
เกาะมานี่ มานี่ เกาะมานี่
อ้าว
เกาะมานี่เลย เกาะแรงๆ เออ เกาะมาฝั่งนี้ โอ้ พาทองเงินไปถูนะครับ
กินที่นี่แหละ ไปไหนเลย
<laughs> น้องไอด้ามองหาป้าทองเงินนะครับ ป้าควาญหมุนแล้ว มองเห็นคุณป้าถูแล้วครับ อยากไปถูด้วยนะ ไปแล้วครับ วิ่งจวดไปแล้ว จวดไปแล้ว
โอ้ย
นี่ครับคุณป้าถู ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ